โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะครับผมอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ Top 10 Runner นะครับผมหรือ 10 อันดับสายวิ่งนั่นเองนะฮะก่อนที่จะเข้าไปดูในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 นะครับผม Whole Cake Island Brook นะครับผมเป็นตัวละครสายวิ่งสีเขียวที่มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการแช่แข็งศัตรูนะครับผมจาก skill ที่ 1 นะครับผมพร้อมกับ skill ที่ 2 ที่เรียกโซคิงออกมาแล้วลบ buff พลังโจมตีศัตรูได้ด้วยนะครับผมซึ่งท่าหนึ่งนั้นอะ skill ของตัวละครบุ๊กเดี๋ยวออกค่อนข้างที่จะไวมากๆนะครับผมเป็นตัวละครที่ป่วนมากๆนะครับผมถ้าอยู่ในมือคนที่เล่นเป็นนะครับผมถ้าคนที่เล่นไม่คล่องก็อาจจะไม่โหดเท่าไหร่นะครับผมเพราะตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นยากมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวละครเนี่ยมีข้อเสียคือไม่มี knockback นะครับผมเพื่อที่จะทำให้สายโล่นะกระเด็นออกมาจากธงแล้วเพื่อไปแย่งธงได้ ก็อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการฆ่าศัตรูหรือว่าหลอกล่อให้คนนั้นน่ะถูกแช่แข็งนอกธงเอานะครับ อันดับที่ 9 นะครับผมโอโรบินะฮะเป็นตัวละครสายวิ่งสีเขียวนะครับผมเรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ดึงธงไวที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับผมเพราะว่าระหว่างที่เธอจับธงนะครับผมจะมีการสร้างร่างแยกออกมานะฮะเพื่อช่วยในการดึงธงแล้วก็ร่างแยกนั้นน่ะจะอยู่ในการป้องกันธงได้ด้วยนะครับผมก็คือต่อให้เราวิ่งออกจากธงแล้วร่างแรกยังคงอยู่นะครับผมหน้าที่หลักๆของตัวละครตัวนี้คือการขโมยธงครับผมเพราะว่า skill ที่ 1 ก็คือสามารถผลักให้คนเนี่ยกระเด็นออกจากธงได้ skill ที่ 2 ก็เป็นการผลักนะครับผมแต่ไม่ใช่ knockback นะคือแค่ทำให้ศัตรูนั้นไหลออกไปเฉยๆนะฮะ ซึ่งข้อเสียหลักๆก็น่าจะเป็น damage นะผมที่ว่ามันขาด damage ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมถ้าเกิดเจอสายโล่แข็งๆที่ไปโดน knockback หรือว่าที่มันอึดมากๆนะผมอาจจะแย่งธงไม่ค่อยได้นะเพราะว่าต้องฆ่าเขาให้ได้เท่านั้นเองนะฮะ ส่วน skill ที่ 1 อาจจะมีข้อเสียนะผมเพราะว่าร่างแยกจะใช้เฉพาะ skill นี้นะฮะถ้าเกิดมีคนมาเข้าใกล้ธงนะฮะร่างแยกจะใช้ skill นี้อัตโนมัตินะครับผมซึ่งถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขารู้หรือจับจุดได้นะผมก็จะสามารถ perfect dodge ได้ไม่ยากและใช้ในการหลบ skill ของตัวละครตัวนี้ได้ด้วยนะฮะ อันดับที่ 8 นะครับผมลอเดสโรซาครับผมตัวละครนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวละครสายวิ่งสีแดงนะครับผมที่มีความครบเครื่องค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมทั้งการโจมตีปกติที่ค่อนข้างที่จะไวกว่าตัวละครอื่นๆมากๆแล้วก็ไกลด้วยนะครับผมบวกกับ skill ที่มีทั้งเคาน์เตอร์ที่รุนแรงนะครับผมแล้วก็ skill หัวใจที่ทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดหลังจากที่ติดสถานะได้ด้วยนะครับผมแต่ข้อเสียหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการไม่มี knockback นั่นเองนะฮะจะต้องเน้นไปทางฆ่าศัตรูเพื่อชิงธงนะครับผมเพราะว่า damage ของตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับผมยิ่งทำให้ศัตรูติดสถานะขโมยหัวใจเนี่ยยิ่งตีศัตรูตัวนั้นแรงขึ้นไปอีกนะฮะแต่ถ้า damage ไม่ถึงก็อาจจะถูกฆ่าตายเองนะผมอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะเพราะตัวละครมันไม่ได้อึดขนาดนั้นนะครับผม อันดับที่ 7 นะครับผมโคบี้เป็นตัวละครสายวิ่งสีน้ำเงินที่เรียกได้ว่าเคลื่อนไหวไวมากๆเลยนะผมเนื่องจากมี skill หนึ่งนะฮะที่สามารถประยุกต์ใช้ในการโจมตี หรือว่าใช้ในการเคลื่อนไหวและเพิ่มความเร็วให้ตัวเองได้ด้วยนะผมบวกกับ skill 2ที่สามารถใช้เป็นสาย support ได้ด้วยเพราะว่าสามารถ heal เพื่อนร่วมทีมได้ แล้วก็ทำให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเป็นอมตะในระยะเวลาหนึ่งได้ด้วยนะครับผมแต่ข้อเสียคือ damage ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้จะเน้นไปในทางของการแอบขโมยธงซะมากกว่า แต่ถ้าเจอสายโล่ถึกๆโหดๆหรือว่า damage จัดๆอย่างไคโดคิดหรือลูฟี่อย่างเงี้ยก็อาจจะลำบากมากๆเช่นกันนะผมเพราะตัวเนี้ยไม่สามารถที่จะเข้าไป fight ตรงๆได้ขนาดนั้นนะฮะเน้นไปทางแบบแอบขโมยธงเอานะครับผม อันดับที่ 6 นะครับผมก็อตอุซบนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครสายวิ่งสีแดงที่เรียกได้ว่าตายยากตายเย็นมากๆเลยนะผมเพราะว่าเทของตัวละครเนี่ยมีการฟื้นคืนชีวิตกลับมาถึง 2 ครั้งเลยทีเดียวนะครับผมเท่ากับว่าตัวละครมันเนี่ยมีถึง 3 ชีวิตเลยนะฮะโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีระยะไกลนะผมซึ่งมี skill ที่โจมตีได้ไกลมากๆนะผมแล้วก็ stun เป็นเวลานานๆเลยนะฮะ พร้อมกับ skill knockback ที่แรงมากๆและพร้อมกับ heal ให้ตัวเองด้วยนะผมเรียกได้ว่าแทบจะครบเครื่องเลยนะผมเพราะตัวละครมันเนี่ย damage รุนแรงเด้งเลือดได้นะผมแล้วก็มี stun ที่ยาวนานแล้วตีจากระยะไกลได้ แต่ว่าแค่ให้ระมัดระวังอาคายนุไฟเผาเท่านั้นเองนะผมเพราะจะทำให้ความสามารถในการฟื้นคืนกลับมาเนี่ยไม่มีนะครับผมเพราะว่าโดนไฟเผาก็คือตายเลยนะฮะมันฟื้นคืนชีวิตได้แค่ 3% นะครับผมแต่ไฟเผาโดน 4% นะฮะแล้วก็บวกกับพวกของสถานะต่างๆการติด stun หรือว่าอะไรเงี้ยก่อนตายก็จะทำให้เทตัวละครเนี่ยไม่ทำงานนี้จะต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อันดับที่ 5 นะผม Miss Golden Week นะฮะเป็นตัวละครสายวิ่งสีน้ำเงินที่เรียกได้ว่าป่วนสุดๆเลยนะเป็นตัวละครที่น่าปวดหัวที่สุดมากๆตัวหนึ่งในเกมเลยก็ว่าได้นะครับผมเนื่องจาก skill 2 ของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะทำให้เป็นอมตะนะผมแล้วหลังจากที่ตัวละครตัวนี้เป็นอมตะตัวละครนี้สามารถทำอะไรก็ได้นะผมเช่นจะตีเราหรือจะใช้ skill ใส่เราหรือจะดึงธงก็ได้ทำได้หมดเลยนะผมแล้วก็เอาตัวไปบัง skill ได้ด้วยนะผมถ้าเกิดว่า skill นั้นน่ะไม่ทะลุผ่านตัวละครนะก็อย่างเช่น damage จากระยะไกลของก็อตหรือว่าโซโลเดสโรซาตัวละครตัวนี้คือเอาตัวไปรับให้เพื่อนได้ด้วยนะฮะโดยที่มันจะไม่โดนเพื่อนเราด้วยนะฮะซึ่ง skill ที่ 1 ก็สามารถทำให้ศัตรูติดใบไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้ด้วยสร้างความปั่นป่วนให้กับตัวละครของฝั่งตรงข้ามเป็นอย่างมากเลยนะผมจุดอ่อนในเรื่องของตัวละครตัวนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ damage อย่างเดียวนะผมเพราะว่าไม่มีการทำ damage ที่รุนแรงใส่ศัตรูนะฮะก็คืออาจจะต้องแบบเป็นขโมยธงสร้างความปั่นป่วนให้ศัตรูเนี่ยปวดหัวนะครับผมแล้วก็ไม่มีความสามารถในเรื่องของการ knockback นะครับผมแต่ว่าตัวละครตัวนี้สามารถตีที่จะผลักศัตรูให้ออกไปจากธงได้นะฮะเพราะว่าการตีปกติเนี่ยมันเป็นการผลักไปเบาๆนะฮะเพราะงั้นปัญหาที่จะมีกับตัวละครตัวนี้ก็คือถ้าเจอตัวละครที่เป็นสายโล่ถึกๆนะครับผมอาจจะไล่ออกจากธงค่อนข้างที่จะยากนะผมอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งหรือว่าใช้เวลานานพอสมควรในการจัดการนะผมก็ต้องตีธรรมดาเอานะผมเพื่อดันศัตรูไปแทนการ knockback นะฮะ อันดับที่ 4 นะครับผมบิ๊กมัมตัวละครสายวิ่งสีฟ้าที่มีความสามารถในการช็อตไฟฟ้าใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับผมเพราะ skill ช็อตไฟฟ้าเนี่ยสามารถใช้เป็น skill ที่หลบ damage ได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าจะเป็นอมตะในระหว่างที่ใช้งานนะ แล้วยังสามารถ combo ต่อเนื่องกับ skill 2 ได้ด้วยหลังช็อตไฟฟ้าเพราะว่าการติดสถานะช็อตไฟฟ้าค่อนข้างที่จะนานมากๆนะผมทำให้สามารถที่จะชาร์จ skill 2 จนเต็มแล้วซัด damage กลับไปได้แบบโคตรจะรุนแรงเลยนะผม แต่ว่าข้อเสียของตัวละครตัวนี้นะครับผมมีแค่อย่างเดียวเลยนะก็คือว่าแพ้ตัวละครประเภทที่ไม่ติดสถานะช็อตไฟฟ้าอย่างบุ๊กหรือลูฟี่นั่นเองนะผมเพราะว่าถ้าเจอตัวละครเหล่านี้ค่อนข้างที่จะลำบากนะผมเพราะจะใช้ skill 2ใส่โดนแบบชาร์จเต็มค่อนข้างที่จะยากก็คือจะทำ damage ไม่ได้สุดขนาดนั้นนะผมแล้วยิ่งในปัจจุบันนี้มีลูฟี่ EX เข้ามาด้วยนะผมตัวละครตัวนี้น่าจะเล่นยากยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะแต่นอกเหนือจากตัวละครที่ไม่ติดช็อตไฟฟ้าเนี่ย แม่ใหญ่ก็ยังคงเก่งเหมือนเดิมนะครับผม อันดับที่3นะครับผมยังเลลี่นะครับผมเป็นตัวละครสายวิ่งสีฟ้าอีกแล้วนะครับผมที่มีความสามารถโดดเด่นของการทำ Perfect Dodge และ warp ไปข้างหลังศัตรูพร้อมกับ stun แล้วก็ Knockback นะฮะทำ damage ใส่ศัตรูเป็น damage fix เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมเป็น 30% ของ max เลือดนะฮะพร้อมกับรี skill dodge ให้กลับมาสามารถที่จะ dodge ใหม่ได้เลยนะครับผมบวกระยะของ skill หนึ่งที่เรียกได้ว่าใช้ได้ไกลมากๆเลยนะครับผมแค่ล็อกศัตรูได้ก็สามารถ warp ไปหาศัตรูและผลักให้ศัตรูกระเด็นได้พร้อมกับทำ damage เป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าต้องเล่นให้เป็นและชำนาญนะผมการทำ Perfect Dodge อย่างต่อเนื่องจะสามารถสร้างความปั่นป่วนได้มากๆเลยนะผมตัวละครที่จะเก่งหรือไม่เก่งขึ้นอยู่กับการทำ Perfect Dodge เลยนะ อันดับที่2นะครับผมโคซุกิโอเด้งนะฮะตัวละครสายวิ่งสีเขียวนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะพิ้วมากๆแล้วก็ damage รุนแรงมากๆด้วยนะครับผม skill ที่1นะผมสามารถใช้ในการเคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็สามารถใช้ในการหลบ damage ได้ด้วยนะเพราะว่าระหว่างที่ใช้เนี่ยจะเป็นอมตะนะครับผมแล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีม วิ่งเร็วขึ้นด้วยพร้อมกับ knockback ศัตรูได้ด้วยนะฮะ ส่วน skill ที่2นะครับผมจะ warp ไปโจมตีพร้อมกับ stun ศัตรูนะผมจะทำ damage ไป2ฮิตนะฮะซึ่งค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆนะฮะ trait ของตัวละครนะผมจะโจมตีตัวละครฝั่งตรงข้ามที่อยู่ในขอบเขตธงของฝั่งตรงข้ามนะผมแรงขึ้น 30% เลยนะผมที่เป็นสายโล่คือจะโจมตีสายโล่แรงขึ้นมากๆเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดมือจับธงนะผมจะเอาออกจากธงค่อนข้างที่จะยากนะผมต้องออกไปโจมตีนอกธงนะหรือไม่ก็ต้อง knockback ออกไปนะผมแล้วก็กันสถานะทุกอย่างนะผมระหว่างที่มือจับธงอยู่นะข้อควรระวังนะผมควรจะระวัง damage ให้มากๆเพราะตัวละครมันไม่ได้อึดมากขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ต้องควรระวังไฟของอาคานุให้ดีนะผมเพราะมีสิทธิ์ที่จะโดนทีแล้วอาจจะละลายแล้วก็ตายไปเลยนะฮะ อันดับที่1นะครับผมยามาโตะนะครับผมตัวละครสายวิ่งสีแดงนะครับผมเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าครบเครื่องและสมดุลที่สุดในเกมเลยนะฮะ ดึงธงไวนะผมมีพลังป้องกันเยอะนะฮะแล้วก็มีลด damage ที่ได้รับลดลงอีกนะครับผมพร้อมกับมีการเด้งเลือดคืนนะฮะถ้าเกิดโดน damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะผมเรียกว่ากันไฟของอาคานุได้แน่นอนนะผมแล้วก็มี damage ที่รุนแรงนะผมยิ่งมีเลือดต่ำกว่า 50% ยิ่งทำให้ skill รุนแรงมากๆเลยนะผม skill ที่ 1 สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะผมสามารถใช้ในการเคลื่อนที่ก็ได้หรือว่าจะชาร์จในการโจมตีศัตรูก็ได้แต่ถ้าเลือดต่ำกว่า 50% ก็จะรุนแรงมากๆเลยนะผมหรือว่าถ้าเกิดชาร์จสำเร็จจนเสร็จนะฮะก็จะได้ buff damage เพิ่มขึ้นอีก 30% เลยนะผม ส่วน skill ที่2นะผมเป็น skill counter นะผมที่เรียกได้ว่าใช้ง่ายมากๆเอาไว้ดัก skill ศัตรูได้นะฮะถ้าเคาน์เตอร์สำเร็จนะผมได้ defense คืนมาอีก 30% นะผมพร้อมกับ knockback ศัตรูแล้วก็ทำ damage รุนแรงมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จนะผมก็ยังรุนแรงอยู่ดีนะผมแล้วยังเป็น skill ระยะไกลด้วยนะก็คือต่อให้ไม่สำเร็จนะยังมีโอกาสที่จะโจมตีศัตรูรุนแรงและสามารถฆ่าศัตรูได้เพราะว่า skill มันค่อนข้างที่จะไกลมากเป็น skill counter ระยะไกลสุดๆเลยนะฮะทางด้านของ trait ตัวละครนะผม trait ตัวละครจะคล้ายกับของโอเด้งมากเลยนะผมแต่ว่า ต่อให้จะตีนอกธงก็ไม่หลุดเท่านั้นเองนะผมต้อง knockback นะผมไม่ก็ต้องทำให้ตัวละครเนี่ยติดสถานะอย่างเช่นแช่แข็ง stun หรือไม่ก็สั่นไหวนะผมตัวละครจะหยุดการดึงธงนะฮะแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับผมตัวละครนี้เรียกได้ว่าสมดุลที่สุดแล้วนะผมสามารถเอาไปงัดได้กับทุกตัวละครในเกมตอนนี้เลยนะฮะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ 10 ตัวละครสายวิ่งนะฮะใน meta ปัจจุบันนะครับผมต้องย้ำก่อนนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนะเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมแต่ถ้าเกิดว่าใครมีความเห็นที่แตกต่างไปจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยแต่ก่อนจากกันไปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองด้วยนะครับแต่วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน